คิดแล้วทำ อำพร ยูทูบ
อำพร ยูทูบ ครับพี่น้องอำพร ยูทูบ คลิปนี้มารีวิวขายรถหกล้อ อีซูซุ เอ็น พี อาร์ ร้อยสิบห้าแรงเด้อพี่น้องเด้อ ราคาตั้งไว้อยู่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท พี่น้องใจโทรเข้ามาครับ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ครับพี่น้อง เป็นรถ พร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนครับ เอฟหลังนะครับเด้อพี่น้อง เฟืองท้ายเอฟหลังครับ พิกัดรถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญครับ พี่น้องสนใจโทรเข้ามาครับ มาฟังเสียงเครื่องครับ ครับเครื่องพี่น้อง ฟังกันเลยครับ สภาพเครื่องดีครับ แงบ่เยอะบ่ฟุ้งบ่ดันเลยครับ มีควันฟุ้งออกมาเลยพี่น้อง สภาพเครื่องดีครับ หม้อน้ำกะวนปกติครับผม นี่ครับ ครับพี่น้องขอบคุณที่ติดตามได้รับชมบ่ว่าจะเป็นคลิปนี้หรือคลิปที่ผ่านๆมาครับ ผมอำพร ยูทูบ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ